Car Verse ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะพาคุณไปชมสุดยอดเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันใหม่ที่ทั่วโลกจับตามอง กับ KF-21 Boramae รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จากประเทศเกาหลีใต้เครื่องบินขับไล่ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นทางเลือกที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินรบล่องหน แต่มีต้นทุนต่ำกว่าเหมาะสำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการศักยภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง KF-21 ไม่ใช่แค่โครงการแห่งความภาคภูมิใจของเกาหลีใต้ แต่ยังเป็นก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมอากาศยานในเอเชีย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกดีไซน์ภายนอก ห้องนักบินสมรรถนะในการรบและราคาที่น่าตื่นเต้นของเครื่องบินรุ่นนี้ KF-21 Boramae หรือที่แปลว่า เหยี่ยวสายฟ้า เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ Multirole Generation สี่จุดห้า บวกที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่ Generation ห้า เครื่องบินลำนี้มีดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยตั้งแต่หัวจรดหาง ด้วยโครงสร้างลำตัวที่มีการลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ มีช่องรับอากาศแบบ ดี เอส ไอ และเส้นสายที่เรียบลื่นเพื่อเสริมสมรรถนะด้านสเตลท์แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ แต่การออกแบบนี้ช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากเรดาร์ศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองจากภายนอกตัวเครื่องมีขนาดใหญ่กว่า เอฟ สิบหก เล็กน้อย แต่เล็กกว่า เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า มีน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดประมาณ ยี่สิบห้า ตันปีกแบบเดลต้าและครีบหางคู่ที่คล้ายกับดีไซน์ของ เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า ช่วยให้ควบคุมทิศทางได้ดีเยี่ยมแม้ในความเร็วสูงหรือการรบแบบ dogfight ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ แบบคู่ที่ให้แรงขับรวมถึง สี่หมื่นสี่พัน ปอนด์ทำให้ Boramae สามารถทำความเร็วได้ถึงแมค หนึ่งจุดแปด และบินได้ใกล้กว่า สองพันเก้าร้อย กิโลเมตร ห้องนักบินของ KF-21 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบมาพร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่แนวนอนแบบทัชสกรีนที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความต้องการของนักบิน เอช ยู ดี รุ่นใหม่ที่ให้ภาพคมชัดและระบบการสื่อสารแบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรน ระบบเรดาร์ภาคพื้นและเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มขีดความสามารถด้านการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare อย่างเต็มตัว เบาะนั่งของนักบินเป็นแบบ Zero Zero Ejection Seat ที่สามารถดีดตัวออกได้แม้ขณะอยู่บนพื้นหรือความเร็วต่ำ พร้อมระบบควบคุมแบบ HOTAS ที่รวมปุ่มควบคุมหลักไว้ในคันบังคับและ Throttle ทั้งหมดช่วยให้นักบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบ ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly by Wire แบบดิจิทัลที่ได้รับการปรับจูนอย่างละเอียดให้เหมาะกับการรบหลากหลายรูปแบบ KF-21 สามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุด เจ็ดจุดเจ็ด ตัน โดยมีhardpoint ภายนอกทั้งหมด สิบ จุด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ไอ ริส ที Meteor รวมถึงอาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง เจ ดี เอ เอ็ม แอล จี บี และขีปนาวุธร่อนรุ่นอนาคตจะมี Internal Weapon Bay สำหรับลดสัญญาณเรดาร์ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นพัฒนาในเฟสต่อไป ด้านระบบเรดาร์รุ่นนี้ติดตั้ง AESA เอ Radar รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดย Hanwha System ซึ่งให้การตรวจจับที่กว้างและแม่นยำมากขึ้น สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถปล่อยขีปนาวุธหลายลูกไปยังเป้าหมายที่ต่างกันในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบตรวจจับการปล่อยขีปนาวุธระบบ อี ซี เอ็ม และระบบ Infrared Search and Track ไอ อาร์ เอส ที ที่สามารถตรวจจับเครื่องบินที่ล่องหนต่อเรดาร์ได้ หนึ่งในจุดเด่นของ KF-21 คือการเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้ตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง เอ ไอ ในระบบควบคุมเพิ่มความสามารถในการควบคุมฝูงโดรน หรือระบบอาวุธ Directed Energy ที่อาจจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้ KF-21 ยังถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับเปลี่ยนจากเครื่องบินขับไล่โจมตีเป็นเครื่องบินสอดแนม หรือแม้แต่ลำเลียงโดรนติดอาวุธ ในด้านประสิทธิภาพการรบ KF-21 ได้ผ่านการทดสอบการบินหลายร้อยชั่วโมงในปี สองพันยี่สิบห้า และรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอนุมัติให้ผลิตเต็มกำลังสำหรับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ ด้วยอัตราเร่งที่สูงการบังคับควบคุมที่แม่นยำและการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ทำให้ Boramae สามารถเข้าสู้กับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆได้ไม่แพ้ใคร และยังสามารถประจำการได้ในหลายภูมิภาค ทั้งในสภาพอากาศหนาวจัดหรืออุณหภูมิร้อนชื้น ในแง่ของราคา KF-21 มีต้นทุนประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคาสูงถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนี้ทำให้ Boramae เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก ซึ่งต้องการเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในราคาที่จัดหาได้จริง นอกจากนี้ประเทศเกาหลีใต้ยังมีแผนเสนอ KF-21 สำหรับพันธมิตรต่างๆ ในรูปแบบขององค์การร่วมผลิตหรือประกอบในประเทศ เช่นอินโดนีเซียที่เป็นพันธมิตรร่วมทุนในโครงการนี้ โดยมีแผนจะประจำการ KF-21 ในอนาคตอันใกล้เช่นกันความร่วมมือระหว่างประเทศเหล่านี้จะทำให้ต้นทุนลดลง และยังเปิดโอกาสให้แต่ละชาติสามารถปรับแต่งให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของตนเองได้มากขึ้น อีกหนึ่งจุดแข็งของ KF-21 ก็คือการออกแบบให้รองรับการบำรุงรักษาได้ง่าย วัสดุที่ใช้เป็นโลหะผสมและคอมโพสิตชนิดใหม่ที่ทนทานต่อการกัดกร่อนและความร้อนสูง โครงสร้างโมดูลาร์ทำให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนได้เร็ว ลดเวลาการจอดซ่อมและเพิ่มเวลาบินที่พร้อมใช้งาน ระบบตรวจสอบสุขภาพเครื่องบินแบบอัตโนมัติช่วยให้ช่างเทคนิคสามารถตรวจสอบและวางแผนการซ่อมบำรุงล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ KF-21 Boramae คือเครื่องบินที่เกิดจากวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญของเกาหลีใต้ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถทางวิศวกรรมที่ไม่แพ้ชาติตะวันตก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่เวอร์ชันทดลองอีกต่อไป แต่เป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมรบพร้อมประจำการและพร้อมพิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริง ด้วยราคาที่สมเหตุสมผลความสามารถรอบด้านและการสนับสนุนระยะยาว KF-21 กำลังกลายเป็นทางเลือกที่มีน้ำหนักสำหรับกองทัพอากาศทั่วโลก แล้วคุณล่ะคิดว่า KF-21 Boramae จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งสำคัญของเครื่องบินขับไล่ระดับโลกอย่าง เอฟ สามสิบห้า หรือ Eurofighter Typhoon ได้หรือไม่ คอมเมนต์ด้านล่างให้เรารู้ความคิดเห็นของคุณ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวอากาศยานรุ่นใหม่ๆจากเรา